สวัสดีครับ Prime Sports นะครับ วันนี้ก็จะมารีวิวนะครับรองเท้า ASICS เป็นรุ่น Asics Gel Tactic สิบสอง นะครับนะฮะสีดำนะฮะข้างกล่องเขาจะเขียน Indoor Sport แล้วนะครับนะฮะซึ่งรองเท้าอย่างที่ผมบอกไปหลายๆคลิปมันใช้ด้วยกันได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นวอลเลย์บอล แบดมินตัน แฮนด์บอลนะครับ สควอชนะฮะอย่าง ASICS Gel Blade เองนะครับที่เป็นรองเท้าแบดโดยตรงของ ASICS นะนะครับเดี๋ยวนี้เขาเขียนข้างๆว่า Indoor Sport แล้วนะครับนะฮะใครที่ไปยังไปติดยึดติดกับข้างกล่องเขาเขียนอะไรอยู่นะครับ ตอนนี้นะฮะรองเท้ามันใช้ด้วยกันได้หลายๆรุ่นแล้วนะครับนะฮะตัวนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ใช้ดีมากๆเลยนะครับนะฮะรองเท้าตัวนี้นะครับเป็นสาย support นะครับนะฮะสาย support นะฮะใครที่ต้องการรองเท้าที่มันนุ่มเท้าใส่สบายนะครับ มีระบบล็อกข้อเท้าดีๆนะครับ ตัวนี้เลยนะฮะแล้วสีเนี่ยนะครับสีดำแบบดำสนิทจริงๆนะครับ ตัวนี้เป็น ASICS Jp นะครับนะฮะของญี่ปุ่นนะครับนะฮะดูสีนะครับ สีมันดำแบบดำจริงๆอ่ะไม่ใช่ดำแบบเทาๆดำซีดๆนะ ตัวนี้มันดำสนิทเลยนะครับ แล้วก็จะมีโลโก้สีขาวตัดกันนะครับ ซึ่งดูโดดเด่นมากนะฮะตัวนี้นะครับนะฮะก็อย่างที่เกริ่นไปนะครับ ใครที่ต้องการรองเท้าสาย support นะครับล็อกข้อเท้าดีๆนะฮะตัวนี้เลยนะครับ แล้วตัวนี้เป็นรองเท้าที่ใส่สบายมากๆนะนะฮะนะครับ ก็มีโฟมนะครับ ชั้นกลางที่นุ่มนะครับแล้วพื้นที่มันกว้างนะครับ พื้นที่กว้างแล้วก็มีแผ่นพลาสติกที่ล็อกข้อเท้านะครับนะฮะน้ำหนักอาจจะไม่ได้เบานะ เพราะว่ามันเป็นสาย support น้ำหนักก็กลางๆนะครับเนี่ยฮะดูพื้นนะครับ อย่างที่ผมบอกว่าพื้นรองเท้าเนี่ยมันจะกว้างนะครับ บางคนเนี่ยใส่บางรุ่นเนี่ยต้องห่อฝ่าเท้านะครับ แต่ตัวเนี้ยเราสามารถเหยียบได้เต็มๆเลยนะครับนะฮะซึ่งมันจะลดอาการเกร็งเท้าไปได้เยอะนะครับ ลดอาการบาดเจ็บด้วยนะฮะ แล้วตรงสีดำที่เราเห็นเนี่ยเป็นโฟมนะ แล้วจะมีแผ่นพลาสติกนะครับ ซึ่งแผ่นพลาสติกตัวนี้นะครับช่วยป้องกันเท้าพลิกนะครับ แล้วก็ป้องกันเท้าบิดได้ด้วยนะฮะ แถมยังช่วย support ตรงเส้นฝ่าเท้าด้วยนะครับ ลดอาการบาดเจ็บที่เป็นรองช้ำนะครับ โฟมเขานุ่มอยู่แล้วนะฮะ แถมยังมีตัวนี้ช่วยรองรับอุ้งเท้าด้วยนะครับนะฮะ บางทีเกิดเส้นกลางเท้าแล้วเนี่ยเกิดการแรงกดทับมากเกินไปนะครับ ตัวนี้ก็จะเกิดรองช้ำได้นะนะครับ ไม่ใช่ว่าส้นกระแทกอย่างเดียวเลยเป็นรองช้ำนะครับ ถ้าเส้นกลางเท้ามันเจ็บเนี่ยมันก็เป็นรองช้ำได้นะฮะ ตรงนี้เป็น พี ยู นะครับที่ใช้ลากเท้าเป็นยางขึ้นมาเลยนะฮะ ใครเคยประสบปัญหารองเท้าที่ใส่แล้วนิ้วก้อยทะลุ นะครับ นิ้วก้อยเป็นรูเนี่ย ตัวนี้ ASICS นะครับทำมารองรับเนี่ยเป็นยางยาวเลยนะ ตัวนี้นะครับ แล้วผ้าระบายอากาศดีมากๆเลยนะครับ อีกตัวนึงที่ผมชอบ ASICS นะหลายๆตัวที่เขาทำคือเขาเอาโฟมเนี่ยนะครับมาช่วยพยุงอุ้งเท้าด้านในนะครับบางคนเท้าล้มนะนะฮะเท้าล้มหรือบางคนเท้าพลิกด้านในนะครับตัวนี้ช่วยนะฮะช่วยป้องกันเท้าพลิกด้านในและแผ่นพลาสติกตัวนี้ก็กันพลิกด้านนอกอีกนะครับนะฮะอย่างที่บอกครับรองเท้าตัวนี้ระบบความปลอดภัยเนี่ยดีมากๆเลยนะครับแถมยังมีโฟมชั้นกลางที่มันนุ่มด้วยนะฮะตรงส้นเท้าเนี่ยจะเห็นได้ว่าโฟมกับยางเนี่ยมันยืดออกมานะครับช่วยเพิ่มระยะเบรกนะครับนะเวลาเราเล่นข้างหน้านะครับเอาส้นลงเนี่ยตัวนี้ถ้าเกิดมันด้วนๆไปมันจะมีโอกาสลื่นนะครับแต่ตัวนี้มันช่วยเพิ่มการเบรกด้วยนะครับแล้ว support ตรงเอ็นร้อยหวายหัวเข่าหลังนะครับตัวนี้ช่วยได้ดีมากๆเลยนะฮะอย่างที่บอกครับรองเท้าตัวนี้เหมาะสำหรับสายต้องการรองเท้า support ดีๆใส่สบายฝ่าเท้าเหยียบได้เต็มๆนะครับระบบความปลอดภัยเยี่ยมเลยนะฮะตัวนี้ดีมากๆเขาให้มาครบเลยนะนะครับรองเท้าตัวนี้นะครับก็ใครสนใจนะครับ Asics Gel Tactic สิบสอง นะครับก็สามารถทักกันเข้ามาได้นะครับที่ Prime Sport นะครับวันนี้ก็ขอจบการรีวิว Asics Gel Tactic สิบสอง Jp แต่เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ